ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในญี่ปุ่น มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าเนเน่จัง เธอเป็นเด็กฉลาด ร่าเริง และมักจะตั้งคำถามกับทุกเรื่องในชีวิต ทว่า ในใจของเนเน่จังกลับเต็มไปด้วยความว้าวุ่น เธอคิดมากเรื่องการบ้าน คิดมากว่าเพื่อนจะชอบเธอไหม คิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และแม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่าง พรุ่งนี้ฝนจะตกไหม ก็ทำให้เธอนอนไม่หลับ ทุกเช้า เนเน่จังลุกเข้ามาด้วยใบหน้าหนักอึ้ง เดินไปถามปัญหาที่เธอประสบพบเจออยู่ กับคนที่รู้จัก ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความคิดพันกันยุ่งเหมือนด้ายที่ถูกแมวเล่น จนวันหนึ่ง เนเน่จังทนไม่ไหว เธอร้องไห้แล้วพูดว่า ทำไมใจของฉันถึงไม่มีความสุขเลย ทั้งๆที่ก็ไม่มีใครมารังแกฉันแท้ๆ คนในหมู่บ้านต่างแนะนำให้เธอไปหาพระหนุ่มชื่อว่าอิคิวซัง ที่อยู่ในวัดบนเขา ผู้เป็นที่ร่ำลือว่าเฉลียวฉลาด และเข้าใจธรรมะลึกซึ้ง เมื่อเนเน่จังไปถึงวัด อิคิวซังได้พาเธอไปสนทนากับผู้คนต่างๆ ด้วยเรื่องราวมากมาย เนเน่จังพูดคุยกับผู้คนที่อิคิวซังพาไปพบอย่างสนุกสนาน และอิคิวซังหยุดถามเนเน่จังว่า ตอนที่ฉันพาเธอไปคุยเล่นในที่ต่างๆ กับคนมากมาย เธอคิดกังวลเรื่องที่เธอเป็นทุกข์หรือเปล่า เนเน่จังยืนงง แล้วตอบว่า ไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้น อิคิวซังจึงบอกว่า สาเหตุที่เธอเป็นทุกข์และกังวล ก็เพราะเธอตกเป็นทาสของความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์เป็นเพียงมายาของจิต ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา มันสังเกตดีๆว่า มันคิดเรื่องราวต่างๆ ขึ้นมาเองใช่ไหม อาการต่างๆ มันก็เกิดขึ้นของมันเองใช่ไหม แล้วตอนที่เธอไม่คิด มันมีอะไรไหม ที่เธอว้าวุ่นและวุ่นวาย เพราะเธอเอาแต่คิด เธอตามความคิดและอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเลย แต่เธอไม่เคยรู้ตัว เธอต้องเป็นนายความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ เห็นทันมันและไม่ตามอาการเหล่านั้น แค่นี้ เธอก็ไม่ต้องตกเป็นทาสของความรู้สึกนึกคิด และอารมณ์อีกต่อไปแล้ว เธอจะอิสระ เบาโล่งโปร่งสบาย เนเน่จังได้ฟังท่านอิคิวซัง แล้วก็เกิดการตื่นรู้ขึ้นมาว่า ที่ผ่านมา เธอเอาแต่ตามความคิดตลอดเลย โดยที่เธอไม่เคยรู้ตัวเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมา เนเน่จังก็สังเกตเห็นความรู้สึกนึกคิด และอารมณ์